คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับรายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำขอคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุตรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเพื่อนงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วก็ ก็ จากการที่ สร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่า ให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณนฤมลธรรมรักษ์ให้คุณบุตรากุลานุสนให้คุณปราณีสงเคราะห์ธรรมให้คุณศักดาเผือดงามทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์รายการตามทางพระพุทธเจ้าว่างเว้นไปหนึ่งคืนพบกันในคืนวันเสาร์คืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณปราณีโพปิดทองร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณปราณีโพปิดทองนะกันในคืนวันเสาร์นะครับคืนนี้ ได้เวลาแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
นะคนสวยจริงๆเนี่ยหายาก แล้วก็คนอายุสูงจริงๆก็หายาก หายากลงไปเรื่อยๆครับ นะต่อไปก็คนดีจริงๆก็หายาก เพราะโลกปัจจุบันนี้สังคมปัจจุบันนี้ ยกย่องคนเลวจริงๆสังเกตจากทีวีที่เราดูนะ คนทำความชั่วมากเท่าไรนี่ ถูกเชิญออกมาออกทีวีไม่ต้องเสียเงินนะฮะ ไม่ต้องเสียเงิน ทำบาปทำความชั่ว ในภาพที่ออกมาทางสื่อเราจะเห็นว่า ใช้คำว่าพระ แต่แท้ที่จริงเป็นอลัชชี ฉะนั้นเขาก็ เอาความชั่วร้าย มาใส่ไว้กับคำว่าพระ คนก็เข้าใจ อ้อนี่พระมันเลวถึงขนาดนี้ คนก็จะเลิกไหว้พระ เพราะพระมันทำความชั่ว นะนั่นคือเขายกย่องความรู้ผิด ยกย่องความเห็นผิดยกย่องความเข้าใจผิด ถ้าลงทำความผิดทำความชั่วแล้ว ฉายซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็กลัวคนจะจำไม่ได้ กลัวคนจะเอาอย่างไม่ถูก ส่วนทำความดีก็ปิดเงียบ จนกระทั่งมีคำขวัญ นะฮะความชั่วออกฟรี นะ ทำความชั่วเอาออกได้ฟรี ถ้าทำความดีนาทีละสองแสน เขาเล่นกันดีแล้วนะฮะ นาทีละสองแสนนะทำความดีนะ ความชั่วออกฟรีทำดีสองแสน นั่นก็ ถ้ารู้ว่ามีการทำชั่วเกิดขึ้นที่ไหนยกกองไทยทำไปคอยกันเลยนะ เอาไปคอยกันเลย อ่าส่วนที่ทำความดีกันที่ไหนนี่ ค่ะแม้จะเชิญก็ต้องมีบีใบลายทาง การนี้ก็ไม่ไม่เสียสีสังคมแต่มันตรงกับที่พระพุทธเจ้าสอน ยุคขาลงเนี่ย เป็นยุคนิยมความชั่ว ยุคนิยมทำความผิดจนกระทั่ง คนต่อไปก็จะไม่รู้จักคำว่ากุศลคืออะไร นะฮะ กุศลคืออะไร จะไม่รู้นะฮะ ทุกวันนี้แม้แต่คำว่ากุศลที่ถูกต้องเรายังเขียนผิดเลยนะ เออกุศลที่ถูกต้องเนี่ย เราเขียนเป็นสันสกฤตหมดครับไม่ได้เขียนเป็นบาลีนะ และต่อเกิดใครไปเขียนตามบาลีคำว่ากุศลนะผิดเอาไปแก้ไขใหม่ อ่าไปแก้ไขให้มันถูก ที่จริงถูกเขาก็ว่าผิด แต่ถ้าผิดเมื่อไรเขาก็ว่าถูก คนนิยมความถูกต้องไปนี้ แม้แต่คำว่าธัมมะ ธัมมะเขียนที่ถูกนั้น ทุกวันนี้เขียนไม่ถูกนะฮะ แต่ถ้าเราเขียนถูก ส่งไปหน่วยเขาบอกว่าเขียนไม่ถูกต้องเอามาแก้ไขใหม่ ต้องเขียนให้ผิดเขาถึงจะว่าถูก ไอเราเขียนถูกเขาก็ว่าผิด ฉะนั้นสังคมเขานิยมความผิดครับ สิ่งที่ถูกเขาไม่นิยม แม้เราบรรยายว่าธัมมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่อีกฝ่ายหนึ่งบรรยายว่าธัมมะคือธรรมชาติ เขาว่าเราบรรยายผิดนะครับ เขาว่าเราพูดผิดเขาว่าเราบรรยายผิด ธัมมะต้องเป็นธรรมชาติ อ่า เพราะนั้นเราไปบอกว่าธัมมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเขาบอกไม่ใช่ อ่าเขาบอกภาคใต้ทางภาคไม่มีคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีแต่ธรรมชาติ นี่โทรมาจากสุราษฎร์ขอให้อาจารย์แก้ไข นะถ้าอาจารย์ไม่แก้ไขพวกเราก็ยอมรับไม่ได้ โทรศัพท์นะฮะ ท่านทั้งหลาย จะแก้ไขดีหรือไม่ดี อ่า อ้าวขาลงนี่ครับ ขาลงนี่คนนิยมความผิด เขาไม่นิยมความถูกต้อง ฉะนั้น เราอย่าไปรอ นะเราอย่าไปรอ เราอย่าไปรอถ้าถ้าหมดความถูกต้องนะอย่างนี้ความถูกต้องยังเหลืออยู่ จะในเอกสารที่ท่านถือ หรือว่าหนังสือที่ผมเขียน เราก็เอาไอ้สิ่งผิดๆเนี่ยเอามาใส่คุกให้หมด คุกข้างตัวหนังสือเคยเห็นไหมฮะ เอานั่นดูในเอกสารที่ถือที่ถือมานั่นนะฮะ เอาอย่างเช่นธัมมะเงี้ยผมใช้บาลี ค่ะบาลีก็คือทอธงไม้หางกาดมอม้าสองตัวใช่ไหมฮะ ของเขาสันสกฤต ลุกไปในพระไตรปิฎกเลยนะฮะสันสกฤต อ่าบาลีก็ อยู่ตามบาลีแต่แปลออกมาแล้วเป็นสันสกฤตหมด แล้วเราก็เข้าใจคำว่าธัมมะ ที่ถูกต้องเป็นทอธงรอเรือสองตัวตามด้วยมอม้าว่าถูก แต่บาลีทอธงมอม้าสองตัวครับ อย่างที่เราได้เรียนกันมาแล้วนั้นนะครับ ฉะนั้นเรามา ตั้งใจศึกษา หาความรู้หาความเข้าใจในพระสูตร ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ สองพันหกร้อย กว่าปีแล้วนะครับ หกพัน สองพันหกร้อย ปี ปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ปีหน้าก็กว่าได้แล้ว สองพันหกร้อย กว่าแล้วนะครับ นะ ยึดบาลีเป็นหลัก แต่พอมาถึงมาถึงประเทศไทยยึดสันสกฤตเป็นหลัก เพราะนั้นเราจะเอาบาลี หรือเราจะเอาสันสกฤต เราเป็นชาวพุทธบริษัท เราก็ต้องยก นะฮะบาลีเป็นหลัก ไม่ยกสันสกฤตเป็นหลัก ในเมื่อสันสกฤตมาปนอยู่ เราก็จับสันสกฤตใส่คุกซะ ใช่ไหม อันธรรมะเราให้อิสระ แล้วสันสกฤตธรรมะรอหันตามด้วยมอมาใส่คุก <laughs> คือใส่ห่วงเล็บไว้ จะได้รู้ว่านี่สันสกฤต นี่เราใช้บาลีเอาสันสกฤตเก็บ ชั้นเอกสารที่ท่านถือ อยู่ในมือและต่อไปก็จะเป็น จะเป็น วารสาร ตอนนี้เรา จะทำวารสารโดยที่จะไม่เอาที่อื่นมาลงนะฮะเอาพระไตรปิฎกมาลง นะฮะ ตั้งใจไว้แล้วนะครับ ว่าวารสาร ของสมาคมพุทธบริษัทถิ่นกาขาว เราจะน้อมนำ พระไตรปิฎกคำสอนของพระพุทธเจ้า เอามาลง พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ เพราะคำแปลในพระไตรปิฎกมีนั้น ส่วนมากจะมีแค่พยัญชนะ อรรถะต้องไปหาเอาเอง จาก อรรถกถา ฎีกานุฎีกา แล้วก็ทั้งอรรถกถาฎีกาก็จะ ไม่ยึดบาลีเป็นหลัก ยึดสันสกฤตเป็นหลักอีก ฉะนั้นก็จะมีธรรมะ ที่น้อมนำมาจากพระไตรปิฎก นะฮะมาบรรยายด้วย แล้วก็เก็บข้อมูลลงไว้ใน วารสาร ถิ่นกาขาวด้วย เพื่อที่จะเอาไว้เทียบกัน ระหว่างพระไตรปิฎก ของ ของของ กับของถิ่นกาขาว หลายๆของ มาลงท้ายมันจะแตกต่างกันอ่า เพราะฉะนั้นต่อไปก็จะมีคำสอนของพระพุทธเจ้า นะแปลจากบาลีมาเป็นภาษาไทย แต่เอาภาษาไทยบวกกับบาลีไม่มีสันสกฤตปน ก็จะเป็นพระไตรปิฎกอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ตั้งใจทำ แต่กว่าจะเสร็จผมก็ไม่รู้ว่าพระไตรปิฎกเสร็จหรือผมเสร็จเนี่ย นั่นก็เอาให้เสร็จเป็นสูตรๆไปเลยดีกว่า เสร็จสูตรไหนก็เอาไปใส่ไว้ในวารสาร และท่านก็สามารถที่จะเอาจากวารสารเนี่ยมาอ่านเทียบจากพระไตรปิฎกของของของและ ของถิ่นกาขาว <laughs> เอาอย่างนั้นกันเลยกันนะครับนะ อ้าวเรามาเริ่มต้น นะเริ่มต้น ทำความเข้าใจ ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง เรื่องจักรวัติสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่ ชี้ความเสื่อม ชี้ความเจริญ ของมนุษย์และสัตว์โลกนั้นอยู่ที่ตรงไหน ขอให้เรามาตั้งใจศึกษาแล้วก็ตั้งข้อสังเกต คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น จะต้องมีสิกขติกำกับอยู่ตลอด สิกขติคืออะไรครับสังเกต นะฮะสิกขติคือสังเกตหรือศึกษา หรือโยนิโสมนสิการนั่นแหละครับ นะคำสอนพระเจ้ามีสอนฮะตกลงกันไว้แล้วที่เราได้เรียนศึกษานะฮะหนึ่งมีอัฏฐะ นะฮะสองมีพยัญชนะ อัฏฐะนี่เป็นเรื่องของเหตุผลครับ พยัญชนะนี่เป็นเรื่องของถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าตรัส ถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าตรัสนั้นมีทั้งเหตุมีทั้งผล เหตุผลนั่นแหละครับคืออัฏฐะ ถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าตรัสนั่นแหละคือพยัญชนะฉะนั้นเราต้องเรียนธรรมะสองส่วน ส่วนของอัฏฐะกับส่วนของ พยัญชนะ นะ เรามารู้จัก คำว่าจักรวัติสูตรกันนะครับ มีที่มาก็คือพระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกาย ปาติกวรรค ทีฆนิกายปาติกวรรค ทีฆนี่แปลว่ายาวนะครับ เป็นเรื่องที่ยาว นะทีฆะนะ นิกายก็คือเรื่อง นะเรื่อง หัวข้อธรรม หรือว่า ส่วนที่นะเรียกว่า นะ นิกาย นะฮะ ทีฆนิกายจึงหมายถึงเรื่องยาวส่วนที่ยาว นิกายปาติกวรรค วรรคที่ น่าจัดไว้เป็นหมวดหมู่นะฮะ เอา เรามาศึกษาจาก พุทธภาษิต ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสโดยมีพระอานนท์เป็นผู้รวบรวม รวบรวมแสดงแก่ หมู่สงฆ์ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูป มีพระมหากัสสปะ พระ อุบาลีพระอานนท์ และก็พระอริยสาวกสาวก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้สำเร็จเป็น พระ ขีณาสวะ คือเป็นพระอรหันต์ แล้วก็เป็นผู้ได้ อภิญญาหกปฏิสัมภิทายานสี่ เรียกกันว่ามีคุณสูงสุดในพระพุทธศาสนา เป็นอริยสงฆ์ขั้นอรหันต์ เป็นผู้ได้อภิญญาหก เป็นผู้ได้ปฏิสัมภิทายานสี่ สูงสุดนะฮะมีเท่านี้ ก็รวมกันได้ทั้งหมดห้าร้อยองค์ รวบรวม ร้อยกรองคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ถ้ำสัตบรรณคูหา นั้นส่วนของพระสูตรทั้งหมดเป็นหน้าที่ของพระอานนท์ ซึ่งเป็นคลังปริยัติ สามารถที่จะชี้แจงได้ทุกถ้อยทุกคำกระทงความที่พระเจ้าทรงแสดงจำได้หมด นั้นจักรวรรดิสูตรจึงเป็นพระสูตรสูตรหนึ่ง ที่พระอานนท์ได้ นำมาชี้แจงต่อท่ามกลางสงฆ์ เพราะนั้น พระอานนท์ได้ชี้แจงว่า ในการครั้งหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับที่เมืองมาตุลา มาตุลานี่อยู่ในแคว้นมคธ ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัส ได้ตรัสว่าดูกรภิกขุทั้งหลาย จะเห็นว่า เห็นคุกไหมฮะ ภิกขุนั่นเป็นบาลี ภิกษุนั่นเป็นสันสกฤต อ้าว เราเรียนไปทั้งสองอย่างเลยจะได้รู้ว่าตรงไหนเป็นเนื้อแท้ของพระพุทธเจ้าเนื้อแท้ของคำสอนของพุทธเจ้า ตรงไหนเป็นสนิมไปปนไว้ เราก็จัดการเอาสนิมออกมาใส่ตะกร้าไว้ <laughs> ตะกร้าสนิมก็คือวงเล็บซ้ายขวานะ อ้าวตกลง ทำไมพระพุทธเจ้าเสด็จไปที่เมืองมาตุลา อันนี้ต้องดูเหตุผลกันก่อนนะครับ เนื่องจากพระพุทธเจ้าเนี่ย เข้าสมาบัติ เรียกว่ากรุณามหาสมาบัติ เล็งเห็นว่าหมู่ชนชาวเมืองมาตุลา แปดหมื่นสี่พัน คนเนี่ย มีอุปนิสัย ควรแก่การที่จะบรรลุธรรม พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยหมู่สงฆ์ จึงได้เดินทางไปที่เมืองมัตุลา หมู่สงฆ์ที่เสด็จตามไปกับพระพุทธเจ้านั้น สองหมื่นรูป เดินทางไป เจ้าเมืองมัตุลา นะเจ้าเมืองมัตุลาทราบข่าว ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาก็เตรียมจัด นะสถานที่ประทับ นะ นำบัลลังก์ส่วนพระองค์ ให้มาเป็นที่ประทับ จัดประลัมพิธี แล้วก็จัด นะถวายภัตตาหารในเช้า วันรุ่งขึ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จประทับที่บัลลังก์ของ เจ้าเมืองมาตุลาแล้ว โดยปกติ นะฉันภัตแล้วก็จะ อนุโมทนา กล่าวอนุโมทนา แต่วันนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฉันภัตเสร็จแล้วถือบาตรเดินออกไปเลย เดินออกจากเมืองมาตุลาเลย พร้อมด้วยหมู่สงฆ์ก็เดินตามกันเป็นแถว ประชาชนอำมาตย์ราชบริพารทั้งเจ้าเมือง งง ประชาชนบางคนถึงก็คิดว่าการคบกับสมณะสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เหมือนคบกับอสรพิษ นั่นหมายถึงว่าไม่กล้าไม่กล้าแตะต้อง นะฮะไม่กล้าแตะต้อง แต่ก็อาศัยศรัทธา เฮโลเดินตามพระพุทธเจ้ากันไปทั้งหมดเลย อยากจะรู้ว่าทำไมพระพุทธเจ้า ฉันภัตแล้ว ไม่ แสดงอนุโมทนา ปกติจะฉันภัตที่ไหนแล้วก็จะแสดงอนุโมทนาหรือไม่ก็มอบภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง แสดงอนุโมทนา อ่า ปรากฏว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จออกไปนอกเมืองมาตุลาแล้ว มองเห็น ต้นไม้ใหญ่ เมื่อมองเห็นต้นไม้ใหญ่ เห็นว่าสถานที่ตรงนี้ เหมาะต่อการที่จะจุคนได้มากมาย ซึ่งถ้านั่งอยู่ใน ในสถานที่ตอบรับของเจ้าเมืองมาตุลานั้น ประชาชน ไม่มีที่ยืนจะว่าไม่มีที่นั่งไม่มีที่จะยืนฟังธัมมะ จึงเสด็จออกไปประชาชนก็นำออกไป เมื่อไปถึงต้นไม้ใหญ่แล้วก็แสดงกิริยาให้พระอานนท์ทราบ ว่าพระองค์ประสงค์จะนั่งตรงนี้ พระอานนท์ก็ปูลาดอาสนะรองรับ จากนั้นพระพุทธเจ้าก็ กล่าวกับภิกษุสงฆ์ทั้งหมด นะตรงนี้เรามองภาพพจน์นะฮะ เราบรรยายธัมมะตรงนี้ ถ้าไม่มีเครื่องไฟขยายเสียงผมว่าท่านที่นั่งข้างหลังไม่ได้ยินหรอก นะฮะ แต่ว่าประชาชนเป็นหมื่น ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไป เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับนั่งปุ๊บประชาชนนั่งหน้าพระพักตร์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแถว หมู่สงฆ์ทั้งหมดอยู่ปีกซ้ายปีกขวากับข้างหน้าข้างหลังพระพุทธเจ้า เทวดาทั้งหมดยืนอยู่บนอากาศ นั่นคือลองมองภาพรวมดูนี่ฮะ คนเป็นหมื่น พระพุทธเจ้าแสดงธัมมะไม่ได้แสดงธัมมะกับประชาชนนะฮะ แสดงกับพระภิกษุสองหมื่นรูป แต่ประชาชน แปดหมื่นสี่พัน ทวยเทพเทวดาทั้งหลายอีก ไม่ได้บ่งชัดว่าจำนวนเท่าไหร่ นั่งอยู่ข้างหน้านี้ ได้ยินชัดอย่างไร ถอยหลังไปหนึ่งโยชน์ คือสิบหกกิโลก็ได้ยินชัดเท่ากัน นี่คือพระสุรเสียงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ เรื่องนี้ต้องให้เราต้องตั้งข้อสังเกตนะครับ ว่าเสียงของพระพุทธเจ้านั้น ดังไกลไปได้สิบหกกิโล ฉะนั้นจึงไม่มีปัญหาเลยคนที่นั่งจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถอยหลังไปอีกสิบหกกิโลจะไม่ได้ยิน ได้ยินเท่ากันหมดเลยครับ ฉะนั้นในขณะที่พระพุทธเจ้า ตรัสพระสุรเสียงออกมานี่ สุรเสียงของพระเจ้าเนี่ย จะไม่แสบหู จะไม่ระคายหู จะไม่ก่อความรำคาญ เสียงจะนุ่มยิ่งกว่าสัญชัยหลายพันหลายหมื่นเท่า เสียงสัญชัยนี่ <laughs> ถ้าฟังทางวิทยุก็ คิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าเจ็ดสิบถึงแปดสิบนะฮะ พอมาดูตัวจริงแล้วไม่ใช่เลย <laughs> บ่นกันอุบลำตามกันบ่นนะ ทำไม ตัวจริงมันไม่เหมือนเสียง แล้วก็บอกว่าเสียงมันไม่รักหน้า <laughs> อ้าวเข้าเรื่องนะครับ <laughs> เป็นอันว่าสุรเสียงของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่เหมือนเสียงกับไม่เหมือนเสียงมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ล่วงเสียงมนุษย์และเทวดาทั้งหลายที่จะมาเทียบเท่าไม่มี ฉะนั้นพระพุทธเจ้าตรัส ว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เธอจงมีตน เป็นเกาะ มีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นที่พึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ในกาลครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้า ประทับอยู่ที่เมืองมาตุลานะครับ แคว้นมคธหรือจะอ่านว่าแคว้นมคธะก็ได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ดูก่อนภิกขุทั้งหลายตอนนี้ทราบแล้วนะครับว่า ทำไมจึงมีวงเล็บ เพราะคำคำนี้ไม่ใช่บาลี คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นบาลี แต่คนแปลเอาสันสกฤตไปแปลบาลี แล้วเราก็เลยไม่รู้จักคำบาลีเป็นยังไง นี่คือยุคขาลง นิยมความผิด
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุตรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดนะต้องติดตามรับฟังกันใหม่ ในคืนวันเสาร์ คืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณปราณีโพปิดทองรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณปราณีโพปิดทองกันในคืนวันเสาร์นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงมาเกิดมีแก่คุณนฤมลธรรมรักษ์คุณบุตรากุลานุสรณ์คุณปราณีสงเคราะห์ธรรมคุณศักดาเผือดงามและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย